สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษวันนี้มานำเสนอ ยันม่า39 แรงนะครับ มาจัดโปรนะครับผม มาจัดโปรอีกหนึ่งคันนะครับผมมาดูเลยครับผม คันนี้ยันม่า39 แรงนะครับผม 39 แรงตัว ปี 56 นะครับผมปี 56 จะไม่ใช่ตัวพรีเมียมนะครับ จะเป็นตัวก่อนพรีเมียมครับ เครื่องเกียร์แจ๋วนะครับผมรับประกันเครื่องยนต์น้ำไม่ดันไม่ไอนะครับ ครับ ยางหน้าหลังก็ยังใช้งานได้อีกนานอยู่นะครับผม คันนี้เอามาจัดโปรนะครับ แต่ก่อนลงขาย 225,000 บาทนะครับผม วันนี้มาจัดโปรอีกเช่นเคยนะครับ ยางหน้า 50% ยางหลังก็ประมาณ 50% ตัวรถนะครับ คือมีทำสีแค่เฉพาะบังโคลนนะครับที่เดียว บังโคลนสองฝั่งนอกนั้นสีสันเดิมนะครับทำสีเฉพาะบังโคลนหลังคาก็มีแตกนิดนึงนะครับผม มา ระบบ 4 wheel ใช้งานได้ปกตินะครับผมขับเคลื่อน4ล้อ ผานหลัง เป็นยี่ห้อ LCS นะครับผม ยังใช้งานได้อีกนานนะครับ คันนี้เลขไมล์ไม่ขึ้นนะครับผม เลขไมล์ไม่ขึ้นก็เลยเปลี่ยนเรือนไมล์ให้ใหม่นะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับผม พร้อมใช้ ปี 56 เอกสารเล่มชุดโอนครบ เดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ดูครับ เครื่องแจ๋วๆเลยนะครับผม ลูกปืนล้อหน้าฝั่งขวา โยกนิดนึงนะครับ ลูกหมากนี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม ลูกปืนล้อหน้าฝั่งซ้าย ก็นิดนึงนะครับ ลูกหมากนี่ก็ถือว่าแน่นนะครับ ระบบโฟร์วอล์กโฟร์วิวใช้งานได้ปกตินะครับผม สองล้อขบกันปกตินะครับผม ใช้ไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คันนี้สภาพก็ถือว่าพร้อมใช้นะครับ ปี 56 เอกสารเล่มชื่อโอนครบนะครับผม จัดโปรจาก 225,000 บาท ลดไปเลย 30,000 บาทนะครับผม เหลือ 195,000 บาทนะครับ 195,000 บาท ส่งฟรี 1,000 กิโลนะครับผม ส่งฟรี 1,000 กิโล ท่านใดสนใจก็เบอร์เก่าเบอร์เดิม 081 600 4753 นะครับผม เบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับผม ท่านใดที่อยู่ไกลก็วิดีโอคอลมาคุยได้นะครับ แอดไลน์เป็นเบอร์นี้เลยครับผม เดี๋ยวส่งรูปส่งคลิปให้ หรือไม่กลัวว่าเป็นมิจฉาชีพ ก็วิดีโอคอลมาคุยกันนะครับ ร้านมีตัวตนนะครับผม แพนร้านให้ดูหน่อย ร้านมีตัวตน รถก็ถือว่าก็พอมีนะครับผม ก็พอมีรถให้เลือกอยู่หลายคัน ครับผม ร้านอยู่อำเภอเบญจลักษ์นะครับผมอยู่ในพื้นที่อำเภอเบญจลักษ์เลยอยู่บ้านเสียวนะครับผมมาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไงก็กิ้งกังเข้ามาครับผมประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับขอให้เฮงๆรวยๆครับผมไม่เจ็บไม่จนจากใจ PC Tractor ครับ สวัสดีครับ